ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับ สวัสดีครับ คุณพี่มาทำอะไรครับ เมื่อสักครู่เห็นเอาไข่มามากมายเลยครับเนี่ย มาทำอะไรครับคุณพี่ครับบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะ
มาแก้บน แก้บน
แก้บนเหรอครับ
ใช่
บนใครไว้ฮะ
บนบน
บนหลวงพ่อโตเหรอฮะ
บนใช่บนบนไข่
อ๋อ ผมแล้วไปไปขอพรอะไรหลวงพ่อครับถึงต้องมาแก้บนนี้
คือขอให้กิจการมันดีขึ้น
กิจการเหรอครับ เรื่องเรื่องงานเนี่ยเหรอครับไม่ทราบทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับอะไรครับ
ใช่ เรื่องงาน การเมนต์เสื้อผ้าสำเร็จรูป
การเม้นเสื้อผ้าเกี่ยวกับผ้าเนาะ
ใช่
ครับ แล้วมันเป็นยังไงธุรกิจมันไม่ดีมันมันทรุดตัวลงหนักเลยเหรอครับ
เยอะครับทุกตัวเยอะ
เหรอฮะ
คือไม่ดีเลย
ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานี่นะครับ
ใช่ไม่ดีเลย
คิดยังไงว่าจึงต้องมาขอหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะเมตตาเราฮะ
ก็ คือไม่ไม่คิดหรอกเพราะว่ามันคือมาทำบุญเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ก็คือหลวงพ่อโตเราศรัทธาอยู่แล้ว
ศรัทธาหลวงพ่อโตอยู่แล้วใช่ไหมฮะปกติอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอยู่อยู่อยู่หมู่บ้านดีเคครับ
อ๋อ ดีเคบางบอนใช่ไหมตรงเอกชัยใช่ไหมครับขอพรหลวงพ่อเรื่องการงานเงี้ยเหรอครับธุรกิจเงี้ยเหรอครับ
ใช่บางบอนครับผมฮะ ใช่ครับ ก็ก็ให้มันให้ดีขึ้นหน่อยอะไรประมาณ
ให้มันดีจากเดิมเงี้ยนะฮะ
ดีจากเดิม
บอกหลวงพ่อว่าจะมาแก้บนหรือว่าถวายอะไรยังไงครับเนี่ย
ถวายไข่
เหรอครับไข่ที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหจำนวนกี่ฟองครับเห็นเยอะเลย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟอง
ก็โอ้เกือบพันฟองคุณผู้ชมก็พันหนึ่งนะ
ครับผม
พันประมาณพันฟองนะครับคือเอาแล้วหลวงแล้วเราทราบได้ไงว่าเราแบบได้รับพรจากหลวงพ่อฮะ
ก็คือ
คุณพี่ผู้ชายคิด
เรามีศรัทธาอยู่แล้ว
ฮะมันดีขึ้นหรือยังไงฮะหลังจากพอเรามากราบมาขอความเมตตาหลวงพ่อเงี้ย
ดีดี ดีขึ้น ดีขึ้นดีขึ้น
รู้สึกว่าที่ชีวิตในการงานมันซื้อง่ายขึ้นขายคล่องขึ้นมีงานก็มาบ้างอะไรเงี้ยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อวันนี้
ก็ ก็ โอเคในเมื่อมัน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  เรียกอะไรอ่ะคือคือว่าชีวิตการงานมันดีขึ้น
ชีวิตมันรู้สึกว่ามันอ่า
ก็เลยมีโอกาสก็คือวันนี้ก็มามามาแก้บน
วัน ก็เลยพาครอบครัวมาด้วยกันหลายท่านด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ มามาแก้บนกับหลวงพ่อโตหน่อยครับผม
อ๋อมากราบขอบพระคุณหลวงพ่อใช่ไหมฮะที่หลวงพ่อเมตตาเราคือแล้วหลังจากที่เราขอเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ขออะไรเพิ่มเติมอีกไหมหลังหลังจากสำเร็จแล้ว
ใช่ครับ ไม่ครับไม่ครับ
ก็
ก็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 คือขอขอกิจการงานให้มัน
ปกติใช่ไหมฮะคือให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขการงานได้ก้าวหน้าการค้าก้าวไกลจะหยิบจะจับอะไรให้สำลิดผลว่างั้นเถอะ
อ่ากิจการงานให้ดีขึ้นหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนั้นครับผม
วันนี้มากับใครบ้างครับเนี่ย
มากับแม่
คุณแม่อ๋อนี่คุณแม่อยู่ทางด้านนี้สามสามท่านเหรอครับ
มามามากับเพื่อนกับลูกชาย
อ๋อแล้วเพื่อนมาให้ขวัญกำลังใจมาเป็นกำลังใจให้ด้วยพร้อมด้วยครอบครัวลูกชายอีกท่านหนึ่งนะครับ
มาด้วยมาด้วย ครับผม
โอเคคุณพี่ครับ
คือตอนแก้บนเนี่ยคือยังไม่มีลูกชาย
ฮะ
ยังไม่มีลูกชายลูกชายขวบกว่าแล้ว
ตอนตอนบนอ่ะตอนบนยังยังไม่มีลูกชาย
ยังมีลูกชาย
อ๋อบนตั้งแต่ <laughs> ลูกชายยังไม่มา
ที่ฝาก
ยังไม่เกิดงี้นะครับ
สามปีแล้ว
อ๋อ
ครับผม
เอ๊ะสามปีถ้าสามปีแล้ว โควิดแล้วเหรอครับ
อ๋อ
หรือว่าก่อนหน้าโควิดอีก บนตั้งแต่ก่อนหน้าโควิดอ๋อ
ก่อนโควิด ก่อนโควิดครับผม
คือไม่ใช่ช่วงวิกฤตช่วงโควิดช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือตกลงสรุปว่าธุรกิจเราเนี่ยมีเรื่องราวความล้มเหลวในชีวิตมาแบบนานมากพอสมควรใช่ไหมไม่ใช่แค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือนกี่ปีมันหลายปี
เยอะ เยอะครับเยอะเยอะ ใช่ครับใช่ เยอะครับ
โอ้โหมันเจ็บเหมือนกันนะเจ็บแต่
เยอะ
แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ
ว่า
ดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ไหมครับรู้สึกไหมว่าเรารู้สึกเข้มแข็งขึ้น <laughs> นะเพราะเราผ่านเรื่องราวหลาย
คือความเข้มเข้มแข็งเนี่ยมันมันก็ตั้งแต่ต้นแหละเราก็ไม่ไม่ย่อท้อ
ๆไม่เคยท้อเนอะ
ไม่เคยท้อตั้งแต่วิกฤตที่ผ่านมา
อืม ฮะ
ก็คือก็ไม่เคยย่อท้อ
เราไม่เคยยอมแพ้กับความย่อท้อกับความล้มเหลวความผิดพลาดหรือว่าความอะไรต่างๆ
ไม่เคยยอมแพ้ครับไม่เคยไม่ไม่เคย ใช่ครับ พอมันวิกฤตไม่ดีป๊อปเนี่ยก็ก็นิ่งนิ่งพอนิ่งป๊อปเนี่ยก็พอมีโอกาสก็ก็คือบูม
อ๋อ ฮะ อ๋อ
หาจังหวะบูมหาจังหวะสร้างโอกาส
อืมเอาละงั้นต้อง
มาที่นี่ประจำเลย
คุณผู้หญิงมีอะไรเพิ่มเติมอ๋อมาไหว้อยู่แล้วเหรอครับอ๋อเวลาทุกครั้งที่เรามาไหว้หลวงพ่อนี่เราบอกหลวงพ่อว่ายังไงบ้างครับส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ก็คือให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
ฮะเรื่องสุขภาพสำคัญเนาะ
แล้วก็ให้กิจการงานก้าวหน้า
อืม ครับ
ให้มันดีๆขึ้นขึ้นไป จะได้มีอะไรติดขัดอะไร
อ๋อ ฮะอ๋อ
ก็คือศรัทธาที่นี่อยู่แล้ว
มีศรัทธาเนาะ
จ้ะ
ครับเอาละขอให้ความศรัทธาอยู่คู่หัวใจของคน
อย่างผมนี่ก็ก็ได้บอกหลวงพ่อว่าวันนี้ลูกลูกมานะ
ทุกคนเลยครับ ฮะ
ลูกลูกมามากราบ
ฮะ
กราบไหว้มีโอกาสก็มากราบมาไหว้ก็คือคือให้ท่านรู้ว่าลูกได้มาแล้ว
ครับ อืมได้มาทำสิ่งต่างๆที่เราได้รับปากหลวงพ่อไว้ว่ากันเถอะทำตามสัจจะวาจาที่เราได้รับปากท่านไว้
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม ครับ
อ๋อเอาละวันนี้คงใช้เวลารบกวนเวลาพอสมควรแล้วนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ได้ครับโอเคครับ ครับผม
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้รวยตลอดปีแล้วก็รวยตลอดไปเลยนะครับสวัสดีครับ
เออขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมครับ
ฮะ
พี่สุเอ้าคุณพี่
โอ้ ตกใจ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับตกใจขวัญเอ้ยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ
จ้ะ
<laughs> วันนี้เอาเห็นเอาผลหมากรากไม้มาทำอะไรครับเนี่ย
ก็มาไหว้หลวงพ่อค่ะ ที่ว่าเรามาขอได้สมใจขอเรา
มาไหว้หลวง
ได้สมใจขอ
ก็
จะอ๋อขอขอพรหลวงพ่อแล้วสำเร็จเงี้ยเหรอครับ
จ้าจ้า
ขอเรื่องอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยเบาๆพูดสองคนเราสองคนเรา
ไว้เออ เรื่องโชคลาภ
เฮ้อถูกแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่มีใครได้ยินหรอกเรารู้แค่สองคนพอ
จ้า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 
นะครับ ไอ้ที่ผ่านมานี่เลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โห
ขอท้าวเวสสุวรรณ
เป็นไงฮะ ฮะ
ขอหลวงพ่องวดที่แล้วก็ได้
ฮะ เหรอ
ท้าวเวสสุวรรณเพิ่งมาเลยได้
โอ้ ท้าวเวสนี่โดนท้าวท้าวเวสให้พรด้วยเหรอครับโดนเลยเหรอครับโอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้เอาอะไรมาถวายหลวงพ่อครับเนี่ย
มีผลไม้ห้าอย่างมีกล้วยมีมะพร้าว
มีอะไรมั่ง ผลไม้ห้าอย่างนะครับ
มี อะไรเนี่ยแก้วมังกร
อันนี้บอกหลวงพ่อไว้หรือว่าเราเรามาถวายตามใจฉัน
จ้าจ้า จ้าเอาบอกไว้
บอกไว้เหรอครับ บอกว่าถวายอย่างนี้เหรอครับ
บอกว่าจะเอา จ้าบอกว่าผลไม้ห้าอย่าง
อ๋อ ห้าอย่าง
จ้า
มีพวงมาลัยด้วยเนาะพวงมาลัยสองพวง
จ้า
นะครับ แล้วก็มีส้มห้าอย่างนี่มีส้ม
จ้า
แล้วก็มีอ่ากล้วย
จ้า
มีอะไรเอ่ยอ่าแก้วมังกรนะครับ
อะไรแก้วมังก ร
แล้วก็มีอะไรนั่นตรงนี้
มะพร้าว อันนี้สาลี่จ้า
สาลี่ป่ะสาลี่แล้วก็มีส้มด้วยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหใครอยากสำลิดได้พรสำเร็จแบบคุณพี่ผู้หญิงคนหน้าตาดีๆคนนี้นะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ก็ลองมา
ยังไม่เห็นเลยยังคาแมสอยู่เลย
ทะลุแมสทะลุแมส
ตะลุแมส
สวยทะลุแมสเขาบอก
ค่ะ
<laughs> เอาละขอบคุณมากครับแม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
จ้า อยู่นี่เองหลังบิ๊กซีพระรามสองนี่เองค่ะ
บิ๊กซีพระรามสองอยู่ใกล้ๆวัดหัวกระบือนี่เอง
จ้า
ปกติมากราบขอพรหลวงพ่อประจำไหม
มาทุกมาบ่อยค่ะมาบ่อย
โอ้มาบ่อยเลยเหรอครับ แล้วนี่มาด้วยกันหมายความว่า
มาด้วยกันเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทใช่ไหมครับไปไหนไปกันเนาะเรารักกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ
มีศรัทธาร่วมกันนะครับ เอาละขอให้งวดนี้โดนหนักๆอีกทั้งคู่เลยนะครับเอาปังๆครับ
เฮงเฮงปังปัง
สวัสดีครับ